สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Phoom พาเพลินกันอีกเช่นเคย และวันนี้เราก็จะมาทำการ เปิดกล่องทั้งหมด 50 กล่องใช่ไหมครับพ่อ
ใช่แล้ว ดูว่าดวงเราจะยังพอมีไหม หรือว่าจะเกลือ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน
ถ้างั้นเดี๋ยวเรานั้นก็มาทำการซื้อกล่องเลยแล้วกันนะ50 กล่องโอเคไป
ดูกล่องของพ่อมีกี่กล่อง
0 กล่องครับ
แสดงว่าขายหมด
ถ้างั้นมาซื้อกล่อง10 กล่อง 10 กล่องแรก10 กล่องที่2 10 กล่องที่3 10 กล่องที่4แล้วก็10 กล่องที่5โอเค นี่ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันด้วยเปิดไปด้วยหนึ่งกล่องแรกก่อนนะพ่อ อ่ะหนึ่งกล่องแรกไปก่อนนะเราไม่รีบร้อน ได้ Gravity Gun Cameraman มา ก็โอเคไม่ได้แย่มากมั้ง แล้วก็เปิดด้วยตามกล่องที่2นะ ใครมา add เพื่อนเนี่ยโกโจซาโตรุ ได้ Static Speakerman มา
แล้วก็เปิด8กล่องเลย
มันจะเปิด2 กล่องเสร็จแล้วถ้างั้นเรามาเปิดตรงหน้าโอไฮโอด้วยกันเป็นการสุ่มดวงตัวเองเฮ้ยไม่ไอเปิดตรงไคเมงซูนดีกว่านี่ด้านหน้านะครับทุกคนดูกันจะได้ไหมมา Scientist ต้องออกเลยล่ะ Scientist อ่ะ ต้องออกเลยล่ะ
จะได้เอากรงไปดัก
ติ้ง
toilet
ใช่เอาไม่ออกออกแต่ Gravity กัน ตามด้วย8 กล่อง2
แล้วก็สลับเปิดทีละกล่อง
ได้แต่ โอเคเกลือเค็มมาเปิดกล่องเดียวบ้าง เค็มมาก เค็มมากเลยอะทุกคน Gravity กันอีกแล้ว ตอนนี้เราเหลืออีกไม่กี่กล่องแล้วนะทุกคนสำหรับตอนนี้ ออกเหอะ 0.5% น่ะออกเหอะ เปิดอีกหนึ่งกล่อง ออกแต่ Static นะ
ถ้านั่นไปเข้า
ตัว
trading เลย
ได้เลย teleport ไป Trading Plaza กันทุกคน เพื่อเพิ่มดวง ดวงเรามันอยู่ที่ Trading Plaza ใช่ไหมพ่อ
ละมั้ง
โอเคเข้ามาได้แล้วนะครับแต่ก็ต้องรอโหลดนิดนึงนะพอดี lag มากใช่ไหมพ่อ
ใช่แล้ว
เพราะเราไม่ได้อยู่ที่ที่ดีมากสักเท่าไหร่ มั้ง รอเน็ตนิดนึงนะทุกคนตอนนี้ก็รอไป ใช้เวลาโหลดนานนิดนึงนะทุกคนเพราะเนื่องจากคนมันเยอะมันเรื่องไงดีมันต้องระบุว่าคนนั้นมีตัวนั้นสงสัยน่าจะมี ultimate มาเยอะนะทุกคน
ตั้งเวลา
มี ultimate มาเยอะ ในเซิร์ฟนี้ต้องมี ultimate เยอะแน่เลยอะพ่อ โอเคมาละ มาเดี๋ยวเรานั้นจะเปิดในจุด ตรงนี้ด้วยกันนะจุดนี้จุดที่พ่อเคยสุ่มได้ลาของแมน ไปเปิดประเดิมด้วยหนึ่งกล่องแรกไปก่อน ปึ้มได้ Gravity กัน เปิดอีกหนึ่งกล่อง เปิดอีกกล่อง ยังไม่มีวี่แววว่าเรานั้นจะได้นะสำหรับเป็นทางฝั่งของ เจ้า unit แซนจิคอกนะทุกคน ตรงนี้เปิดอีกไป8กล่องโหกาวิตี้กันนี่เยอะมากเลยอะ เต็ม เราเหลืออีกไม่กี่กล่องแล้วนะครับเปิดอีก8กล่องไป ใครมาพีเนี่ย ปึ้ง เข็ม จุดตรงนี้น่าจะไม่ดีนะ
เขามาพีขอตัวหรือเปล่า
น่าจะใช่
ก็ให้เขาไป
ในคนเนี้ย AT
ให้เขาไป
สักอย่างนึง AT 3
ตัวที่เราสุ่มได้ให้
เอาไป ใช้เล่นนะ คุณโอเค AT 3เอารับไป2ตัวนี้ ไม่ต้องมาพีดอะเอาไปเลยนี่ แต่ก็ต้องไปหาตัวตังด้วยนะไม่มีตัวตังก็จบสิ้นอะ หรือว่าตัวราคาถูกต้องมาดูกันราคาวางถูกไหมไม่ถูกเลยแต่มีเจ้าสตาติกที่ถูก300 บาทถ้วน มาเราให้ตัวคนไปละดวงเราเพิ่มขึ้น
เผื่อดวงเราจะดี
มาคุณทาเลนติขอปรับดวงหน่อย ปรับดวงมาเปิด1กล่องได้แน่นอน อ่ะบังยืนบังสูตรบัง ไอ้เจ้าตัวนั้นแน่เลยนั่นไงว่าแล้วกาบิตี้กันอุ้ย ต้องมาแล้วล่ะ เอาเหลืออีก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10กล่องสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดเปิดอีก2กล่องแรกแล้วเดี๋ยวเปิด8กล่อง
เปิดสลับกล่องไอ้กล่องสับปะรดบ้างกล่อง อื่นบ้าง
โอเคได้
แบบถางดวงทิ้งดวงที่ไม่ดีทิ้งจะได้เหลือดวงดีๆ
อ่ะเปิดกล่องสับปะรด1กล่องด้วยกัน ไปได้ตัวอะไรก็ ไปสับปะรดไปแล้ว1เอากล่องอะไรอีกพ่อ
มีอีกมันมีอีก
เป็นกล่องโคโคนัทเคทแล้วก็มีกล่องเขาเรียกว่ากล่องซูรี่เคทกล่องซูรี่เคทด้วยกัน ไปปึ้ง เค็ม โคโคนัทไปด้วย เค็มเหมือนกันแน่เลย ไป ได้ไททันก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โคโคนัท ได้ญาติตัวเอง มาถ้างั้นมา ทำการเปิดอีก1กล่อง เคลียร์ดวงแล้วเปิด8กล่องรวดนะทุกคน เคลียร์ดวงจริงๆและมาดูกัน ว่าเรานั้นจะได้ไหมเดี๋ยวเรามาเปิดกันตรงนี้เลยนะครับทุกคนเปิดได้ไหม ตรงนี้ไปกล่อง ไป จะไม่ยืนดูนะครับทุกคนเป็นการ เสี่ยงโชคเอาเดี๋ยวมันโผล่หน้ามาเองนะ เข้มครับพ่อไม่มีสักตัวนึงเลยมีแต่กราวิตี้กันเต็มเลยอ่ะ ดูนี่เต็มเลยนะทุกคน เปิดกล่องย้อมใจกล่องเจ้าสับปะรดย้อมใจไป2กล่องด้วยกัน ได้ซีกุยกับไอ้ พายแอปเปิลมา ดีจริงเลย ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะทุกคน เค็มมาก
หมดแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
งั้นก็เดี๋ยว ไปดู ใครคอมเมนต์ในช่องอ่ะก็ดูแจกไปสัก2 คน 3 คน
ก็พิมพ์กันมานะทุกคน
ไปตูตอนนี้เลย ไปเดี๋ยวไปดูตอนแจกเลยแล้วกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ก็ไปกันเลยแล้วกันนะทุกคนไปกัน นะครับก็มาต่อกันเลยแล้วกันเดี๋ยวมาเทรดตัวให้กับผู้โชคดีด้วยกันนะครับโอเค เดี๋ยวมาเริ่มด้วยผู้โชคดีคนแรกนะครับคุณ แบบนะคุณเพเยอร์ แล้วก็ขีดด้านล่าง 42112ตามนี้นะครับเดี๋ยวให้เป็นทางฝั่งของกาปิตี้กันนะ ไปครับ ส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วต่อมาก็จะมาเป็นผู้เล่นคนที่2นะครับ โอเค ก็จะเป็นทางฝั่งของคุณ โนโม1666นะครับโอเคให้เป็นทางฝั่งของ
ตัวเดียวกันเลย
ไอ้เจ้ากาปิตี้กันนะทุกคน รอส่งนิดนึงนะทุกคน แล้วก็ต่อมาเป็นทางฝั่งของ คุณบานาน่านะ บานาน่า ทีดี โอ้ยเผื่ออะไรเนี่ย17168
1
1ชื่อยาวนิดนึงเป็นกราฟฟิตี้กันไปเหมือนกันเนาะ และต่อมาก็เป็นทางฝั่งของคุณ ZOOXXX5 นะครับให้เป็นกราฟฟิตี้กันไปเหมือนกันเนาะ แล้วก็มาถึงคุณ TOCHI 3922ให้เป็นกราฟฟิตี้กันไปเหมือนกันนะทุกคน ก็จะ
วันนี้ก็จะมีผู้โชคดี5คนด้วยกัน
5ยุทธ5ท่านนะครับ
ก็ขอให้ไปเล่นกันให้มีความสุขนะทุกคน
และคลิปหน้าเราก็จะมาทำการรีวิวตัวละครกันนะทุกคนสำหรับวันนี้ Phoom พาเพลินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย